มิกยูโร กานต์ เหนือ แตงกวา นำทีมละครปังซีรีส์เด่นในเดือนพฤศจิกายน ขอมากางผังของทางช่อง 7 HD กันต่อ กับละครก่อนข่าว ละครหลังข่าว รวมถึงซีรีส์ฮิตในเดือนพฤศจิกายน เมื่อทางสถานีจัดหนักจัดเต็ม นักแสดงก็น่าสนใจ น่าดูหมดทุกเรื่อง เริ่มจากละครก่อนข่าวทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ เวลา 19 นาฬิกา ในละคร สาวน้อยร้อยใหม่ นำแสดงโดย บอมพงศกร และแอนนากรึก ไปต่อกันที่วันพฤหัสบดีถึงวันศุกร์ Rock and Soul จังหวัดร็อกปาฏิหาริย์การรวมตัวของนักแสดงวัยรุ่นมากความสามารถ ลุคอิชิคาวะและเจนกุลจิรณัฐด้านผลงานหลังข่าวก็ปังทุกวันจันทร์ถึงวันอังคาร พบกับละครเรื่องพรหมพยศ การพบกันของมิกทองระยะประกบคู่เจนนี่ชยิสรา ต่อกันด้วยวันพุธถึงวันพฤหัสบดี ถึงคิวละครดราม่ารสจัดจ้านลวง คว้ายูโรยศวรรษประกบคู่กานต์ณัฐชา และในช่วงเวลา 21:40 น.ก็น่าสนใจ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี พบกับพลิกกับเกลือ นำแสดงโดยธันวาสุริยจักร และแคทซอนยา ส่วนแฟนๆซีรีส์วายห้ามพลาด มาพบกับเพียงนาวา คว้าฮาซันปูน จับคู่พิสูจน์เคมีใหม่ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 22:30 น.ปิดท้ายซีรีส์ Girl Love กับคนโปรดของควีน นำแสดงโดยเหนือดิษรยา และแตงกวาพิยาเนตร ทุกวันอาทิตย์เวลา 22:30 น.แฟนๆวิกหมอชิดได้ดูกันเต็มอิ่มตลอดทั้งสัปดาห์กันไปเลย ชอบเรื่องไหนก็คอมเมนต์มาบอกเรากันได้จ้า